พาร่อนตะลอนทัวร์
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเปียงยางบาร์บีคิวเกาหลี อยู่ในมีนบุรี เป็นสาขาแรก ที่ตั้งอยู่ในมิงเกิลฮิลล์
ร้านเปียงยางปิ้งย่างเกาหลีบุฟเฟ่มี สอง ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยสิบเก้า กับ สามร้อยยี่สิบเก้า วันนี้พวกเรามาจัดที่ราคา สามร้อยยี่สิบเก้า ก็จะได้เนื้อพรีเมียม กุ้งดองสามารถเลือกกินได้ทุกเมนู ตรงนี้จะเป็นบาร์ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ต่างๆ สามารถเดินมาตักได้ไม่อั้นเลยนะ ที่เด็ดเนี่ยชอบหมูสามชั้นมากๆเลย ซอสของเขาเนี่ยหมักมาได้อร่อยดี บาร์ของทอดก็มีนะ มีหมูผัดซอสเกาหลีด้วย ซุปสาหร่าย ส่วนโซนน้ำก็มี มีให้เลือกเยอะเลย แต่วันนี้ขอกินน้ำเปล่าแล้วกัน น้ำเปล่าเนี่ยของเขาก็ดีนะ จะมีกลิ่นผลไม้ อันนี้สดชื่นดีครับ ในส่วนของรายอาหารอื่นๆเพิ่มเติมเขาก็จะให้เราสแกน คิว อาร์ สั่งเพิ่มได้ ที่เราสั่งไปก็จะมีกุ้งดอง ข้าวผัดกากหมู ปลาหมึก เนื้อเต๋า เอาเป็นว่าให้ภาพบรรยายก็แล้วกันนะครับ
กิมจิ พูดดี ดูดูดูเนื้อเต๋าแบบมันแทรก พูดดีลอง เอาเลยนะ
ที่เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดกับ
ร้อน
โคตรดีไม่เหนียวเลย น้ำด้วย ไชเท้าดอง มาดูของกินเล่นเราสั่งปลาหมึกมา ปลาหมึกทอด ปลาหมึกไม่ใช่เล็กนะตัวใหญ่นะ อืม ไม่กลับเข้าไม่ได้
ใหญ่
ข้าวผัดกากหมู
อืม บีบมะนาว
เขามีมะนาวมาให้ ต้องบีบมะนาวก่อน บีบ บีบแล้วเขาก็มีเครื่องเคียงเป็นพริกกากหมู เอาใส่เข้าไปก่อน ลองดูเอาแล้วนะ พริกด้วย บีบมะนาวไปแล้ว หนึ่งสองสาม
ลองลองกินกับ
เหมือนข้าวผัดเนยอ่ะต้องมีกากหมู
ลอง
ขอกินกุ้งดองหน่อย กุ้งดองคือดีอ่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกเมนูส่วนตัวครับ ชอบมากๆเลยสั่งมาหลายรอบมากๆ ข้าวโพดย่างที่มีทั้งเนยแล้วก็นมสด บอกก่อนเลยว่า หวานหอมมันสุดๆ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ครับเป็นการกินที่เหนื่อยครับ อิ่มไม่ไหวครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย